แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสูเจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุด ลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยศีลธรรม แสงเทียนส่อง สองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่า พุทโธ
เป็นไงบ้างโยมนงนุช <laughs> เรื่อยๆมาเรียงเรียง
ตอนนี้ความรู้สึกตัว
ภาพมา
อะไรไม่ค่อยมี
เออก็ให้รู้ไม่มี ทำขึ้นมาได้ไหม
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่ แล้วทำไงถึงจะได้ ทำไงถึงจะเกิดความรู้สึกตัว
ก็พยายามใส่ใจอุบาย
เอ่อมาใส่ใจที่อาตาเห็น
บอก
แล้วก็มารู้สึกตัว หูได้ยิน ได้ยินแล้วก็มารู้สึกตัว ให้อารมณ์ภายนอกเขาเป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึกตัว แล้วก็กำลังยืนอยู่ก็มารู้สึกตัวในรูปที่ยืน อย่างเงี้ยไม่หายไปไหนเรามันมีอยู่แล้ว ของมีอยู่แล้วแต่ใช้ไม่เป็น
เพราะบางทีมันก็ลืมลืมไปแบบก็
เอ อนั่นสิ
มันก็เอ๊ะมัน
ก็บอกแล้วให้
มัน คือเราไม่ได้ใส่ใจไง
ลืมอะไรก็ไม่ว่า อย่าลืมสติก็แล้วกัน นะฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่างตรงนี้แหละ นะ ก็เลยต้องพูดบ่อยๆ
อ่าใช่ขนาดขนาด
นะเพื่อจะเกิดความเข้าใจ
ขนาดอาจารย์พูดบ่อยมันยังแบบเลือนเลือนอะไร
เอ อ นั่นน่ะสิ นี่ขนาดพูดบ่อยๆยังลืมเลยนะเพราะฉะนั้นต้องพูดบ่อยๆจะได้กันลืม
ใช่
ลืมอะไรก็ไม่ว่า อย่าลืมสติก็แล้วกัน ดูอย่างนกก็กัน เห็นไหมมันก็ยันทำรังจังเลย
เมื่อวานนี้ไข่ตกลงมาสองสามฟอง
เลยอ๋อ แสดงว่ามันอาจจะ
อาจารย์บุญชูครับ แบบนี้ได้ไหมครับ
กลับมารู้เนื้อรู้ตัว เนี่ยนะไม่หายไปไหนหรอก หายไปไหนเปล่าใจอะใจหาย เคยเห็นใจมันหายไปอื่นมันไปเที่ยวอ่ะเดี๋ยวมันก็มา
เที่ยวประจำอะค่ะไปแบบโอ้โหย
เออมันไปเที่ยวเดี๋ยวมันก็มา นะก็มาใส่ใจที่อารมณ์หรือความรู้สึกที่เป็นปัจจุบัน ปัจจุบันกำลังทำอะไร กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังรู้รสกำลังยืนเดินนั่งนอน
อ๋อ อืม
กำลังแก้ทุกข์อะไรอยู่
ค่ะ
แล้วตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ เรื่องอาหารยังทานอร่อยอยู่ไหม
โอ้ยอร่อยแล้วโยมก็
อร่อยก็ใช้ได้อยู่นะ
ก็รู้สึกว่าเราเราไม่ได้คือแม้จะหิวนะคะเราก็บอกว่าเออเราทานแก้ทุกข์แต่จริงๆแล้วว่าเราอยากเพลินมากกว่า
เออเราเราบอกมันเลยไม่ไม่ให้มันบอกมันแล้วอ่ะ ไอ้ที่ว่าทานแก้ทุกข์กันเราบอกเขาแล้วที่เขาบอกเราอ่ะ เวลาเขาบอกเราเป็นยังไง
ก็ไม่
ที่ทานแก้ทุกข์จริงๆอ่ะ
ก็ก็ก็มันหิวจริงๆอะแต่ว่า
นั่นแหละนั่นแหละตัวที่หิวจริงๆอ่ะเราต้องบอกเขาไหม
โยมรู้สึกว่า ไม่ต้องอะค่ะ
แล้วเวลาเวลาเราบอกเขาทานแก้ทุกข์อ่ะ แล้วเราบอกเขาอ่ะ ถ้ามันบอกได้ก็บอกอิ่มแล้ว มันอยู่ที่เราบอกหรือเปล่าเนี่ยจริงๆไปเรียนรู้ว่าที่ทานแก้ทุกข์คือยังไง ไม่ใช่อยู่ที่เราบอกนะ
ค่ะ
นะเหมือนกับที่เราเขาหิวอ่ะเป็นยังไงทุกข์เป็นยังไงดังนั้นให้ไปเรียนรู้ตัวจริงเขา อภิธรรมตัวจริงนะไม่ใช่อยู่ที่เราบอกเรานึกนะ
ค่ะแต่โยมรู้สึก
แต่นึกได้ก็ดีสิเออฉันอิ่มแล้ว สบายแล้วไม่ต้องกิน อย่างนี้ไม่ได้อยู่ที่เรานึกนะฮะ
ค่ะ
ต้องถึงความรู้สึก
มันเข้าค่ะบางครั้งนะคะบางครั้งมันเข้าว่ามันหิวจริงๆแต่ว่า
อ่า เออ เออนั่นแหละ
แต่ว่าโยมก็ยังรู้สึกว่าโอ๊ยอยากกิน
เออนั่นแหละก็ให้รู้นั่นแหละ
อยาก
นั่นแหละให้รู้แบบนั้น แล้วทำหรือไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันอยากแล้วก็มันเพ่งอ่ะตา มองหานะฮะแล้วใจก็ ไอตัวที่อยากเป็นยังไงมาเรียนรู้ตัวที่อยากกินอยาก
อยากอยากโอ๊ยกิน
นะ รักษาตัณหานั่นน่ะนั่นน่ะมาเรียนรู้ตัวเนี้ย มันเกิดจากตัวนี้แหละแต่เราไม่เคยรู้จักกับเขานะแล้วเขาก็ต่างตาทาง มืออะไรเขาก็ไปแล้วนะมาเรียนรู้ตัวที่อยาก
ค่ะ
นะแล้วก็พออยากแล้วไม่ได้อย่างที่เขาต้องการเป็นยังไงเขาดิ้นรนไหม กระสับกระส่ายไหม มองหาไหม นะเนี่ยให้เรียนรู้กับเขาเนี่ยรัตตัณหาเขาก็ไปอย่างเงี้ยนะฮะ นะ ตั้งแต่เริ่ม ปิ่นโตมาแล้วมีอะไรกินบ้างเปิดดูซิอะไรอร่อยมั่ง นั่นแหละเขาก็เรียนรู้อย่างเงี้ยแล้วดูจิตใจเขาเป็นยังไง เนี่ยเรียนรู้เขาก็ก็รับประทานทุกวันเนี่ย
ก็ก็เป็นอย่างนี้ทุกมื้อมา
เออนั่นดีแต่ได้เรียนรู้กับเขาไหมเออเขาเป็นของเขาอย่างนี้แหละแต่เราได้เรียนรู้ไหมเออเรียนรู้กับเขาไว้
แล้วก็โอ๊ยอันไหน
เขาตะกัตะกามที่สุดนั่นนะเนี่ยเพื่อนซีเราอ่ะ
อันนี้รู้ค่ะอันนี้รู้
<laughs> นะแต่ว่ารู้แล้วเรากลับจะหาวิธีแก้ไหมนะหรือไม่ชอบไหม เนี่ยลองเรียนรู้ก็ต่อไปนะ เนี่ยหรือว่ารู้ตึกที่เอาเขาจำเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าถ้าเข้าใจก็แล้วจะสนุกกับเขานะเรียนรู้กับเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เธอจะรู้ไม่รู้ฉันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
มารู้ที่เขาเป็นอยู่แล้วนี่แหละ
โยม โยมโยมเริ่มรู้สึกสนุกแล้วอย่าง อย่างอย่าง
อ๋อ
รำคาญโยมก็เออ
อ่าอาถ้ารำคาญจะไม่สนุกกันสิ
รำคาญแต่พอพอไม่รำคาญมดก็ไปรำคาญอย่างอื่น
เออก็ใช่ก็เรียนรู้กับเขาเพราะว่าเพราะอะไรเขาถึงเป็นอย่างนั้น ลองไปเรียนรู้นะส่วนลึกของใจเขาส่วนลึกของเขาอะตัณหาก็ชอบสุข ชอบสบาย ชอบเพลิดเพลิน เขาไม่ชอบทุกข์ แล้วก็ตัวนี้มันมีโทสะที่มันไม่ชอบแต่มันมีโลภะเป็นปัจจัยอยู่
อ๋อโอเคก็มันมีสีมา
นะที่อาตมาเคยพูดว่าเพราะไม่รู้จึงโลภอ่ะเพราะไม่รู้จึงโกรธอ่ะ เพราะไม่รู้จึงหลงเนี่ยมันเป็นสัมปยุตตธรรมกระบวนการเขา
อุ้ย แล้ว
เรียกว่าแก๊งของเขาเป็นอย่างนี้แหละนะก็มาร่วมกัน
แล้วเราไปควานหาไอ้ตัวเบื้องหลังนี้ได้ยังไงเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้ให้ไปตามหานะแต่บอกตามเหตุปัจจัยของเขาเขามีอย่างนี้อยู่มารู้ปัจจุบันที่เขาเป็นนั่นแหละนะฮะ ไม่ใช่ไปหามายังไงมันไปยังไงไม่ต้องไปหา หาก็ไม่เจอ นะฮะ แต่ถ้าไม่หา อาจจะเจอ ไว้ตัวหาก็ตัวต้องการนั่นนะมันพวกเดียวกันมันเป็นแก๊งเดียวกัน มันเลยหาไม่เจอไง
อืมค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามันคนละพวกกันเด มันถึงจะหากันเจอ
จะหาเจอ เอาค่ะ
เช่นมารู้ตัวปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันต่างกับไอ้ตัวที่ หาตัวที่ต้องการตัวที่จัดแจงตัวนั้นตัวนี้จะไม่หานะแล้วก็มีอยู่อารมณ์ปัจจุบันมีเสนออยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมีอยู่ ก็มารู้เนื้อรู้ตัวกับปัจจุบัน เนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็ ไม่ยากนะฮะเพราะมันมีอยู่แล้วของมีอยู่แล้ว แล้วธรรมชาติตัวนี้เขาก็เสนอเขาก็แสดงอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปหาเขาหรอก
ค่ะ
เขาเขามีเขาเสนอเขาแสดงอยู่แล้วเนี่ยให้เรียนรู้ธรรมชาติของเขาเนี่ย ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็เหมือนกันทุกคน นะ ก็เป็นปกติธรรมดาของเขา
ค่ะ
นะ และตอนนี้นึกถึง ปิ่นโตยัง ตอนนี้ปิ่นโตมาไปส่งแล้วนะ
ยังค่ะ ยัง
มี
งานยังไม่เสร็จ
เออเอา
แต่เดี๋ยวค่อยมา
แล้วก็วันนี้ก็ แจกมะม่วงไปแล้วคนละสองลูก
อ๋อค่ะดีค่ะ <laughs> โยมก็งงงงโอ้โหแต่แล้วมันน่าทาน
<laughs> เออแล้วก็คนเก็บก็สองลูกนะฮะแล้วก็พระก็แบ่งกันพระแบ่งก่อนแล้วก็เหลือก็สละให้โยม
อืมค่ะ
ทำบุญร่วมกันนะเป็นบุญของ เอ๊น่าจะเป็นบุญของพระนะเอาพระเป็นคนทำบุญ เป็นกุศลวิบากของโยม
ค่ะ
นะฮะ ถ้าเรียนอภิธรรมมันจะรู้เรื่องกุศลวิบาก ปกติพระไปบิณฑบาตก็เป็นบุญของโยมโยมใส่บาตร
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เป็นกุศลวิบากของพระพระเป็นคนรับ
ค่ะ
แต่พระรับมาแล้วก็สละอีกสละให้เป็นของสงฆ์ พระก็ได้สองเด้งได้บุญสองอย่าง ได้บุญหลาย นะฮะ แล้วก็มาเรียนรู้กับนกนกมันขยันทำรัง นี่ทำใหม่อีกแล้ว นะ ก็เป็นปกติของมันเนี่ย มาเรียนรู้กับธรรมชาติธรรมชาติมันไร้รูปแบบ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะสนุกกับการเรียนรู้ ดูไม่ไหวทุกอารมณ์ทุกตะวานทุกวิญญาณ ใช่ไหมฮะ อ้าวจะทำให้เสร็จก่อนใช่ไหม อ้าวทำให้เสร็จก็ทำไป
แต่แต่
หรือจะกลับไปก่อนไว้เย็นๆมาทำใหม่ก็ได้ นะ <laughs> แล้วแต่โยมสะดวกนะเพราะงานนี้เป็นงานที่เป็นบุญกุศลไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่งานที่จะต้องรีบเร่งอะไร ทำไปก็ มีสติในการทำไปด้วย
อ๋อค่ะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไร นะ
ขออนุญาต